ครับผมสวัสดีครับ เจอกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครหละนะครับ กะ พอดีว่ามีน้องในกลุ่มนะครับ เพิ่นสนใจเรื่องรอก fly นะครับผมอยากให้รีวิวก็รีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่ารอก fly มีอะไรบ้างนะครับ ก็รอก fly ตัวนี้เป็นเบอร์5เบอร์6นะครับ เป็นตัวเก่าของผมไม่ได้ใช้แล้วนะ ครับผมก็จะมีเบรกนะครับ มีเบรก มีเบรกมีกิ๊กเสียงนะครับ กิ๊กเสียงเวลาปลาลากออกนะครับ แล้วก็ เวลาเปิดมีเดือยนะครับ กดเดือยดึงมาด้านหลังดึงออกนะครับ ก็จะเห็นลูกปืนกันตีกลับ1เม็ดนะครับ แล้วก็ลูกปืนเดินหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบนะครับ เบอร์5เบอร์6ครับผม ทีนี้มาดูสายครับ สายเป็นสายเบอร์น่าจะเบอร์6ครับผม ตัวนี้สายเบอร์6นะ สายไฟสายลอยนะครับ เป็นสายลอย เอาไว้ตีเหยื่อเบาๆเหยื่อลอยนะครับ ตัวนี้เป็นสาย backing นะครับ สาย backing จะมีขนาด 30 ปอนด์นะครับ ที่ 30 ปอนด์ความยาวที่100 เมตร เวลาใส่นะพี่น้อง นี่ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เขาเรียกว่าสายรองในนะครับ ใส่รองเข้าไปก่อน พอใส่สาย backing เสร็จปั๊บ เราก็ ใส่สายไฟเข้าไปโดยต่อด้านนี้นะครับ ต่อด้านนี้เข้าไปในรอกนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านนี้ เอาไว้ผูก สายหน้าหรือสาย taper นะครับ ครับผม ก็มีคร่าวๆนะครับสำหรับรอกไฟก็มีแค่นี้นะครับ นะ นี่แหละ ไม่แพงครับชุดหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้ขายนะ อันนี้รีวิวให้น้องเขาดู น้องเขาอยากเล่นนะครับ ตัวรอกเป็นกาไฟนะครับ วัสดุเป็นกาไฟนะครับ ลูกปืนสแตนเลสนะฮะ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามครับ สวัสดีครับ